พ่อครับ ตอนนี้ต้นกำลังสิขึ้นป.6 คิดฮอดพ่อหลายๆเด้อครับ มื้อใดต้นสิได้เจอพ่ออีกครับ แต่ถ้าพ่อบ่ว่างก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวต้นสิไปหาพ่อเองครับ ฮักพ่อหลายๆเด้อครับ
อ้าวน้าอันยังบ่ทันกลับบ้านบ่ครับ
โอ้ย งานบ่ทันได้แล้วอยู่นี่ น่าว่าสิเฮ็ดโอต่อไปเลย
โอ้
สิได้เงินค่าแรงเพิ่มอีกแหม
ดูแลเจ้าของในเด้อมีอยากให้ซอยก็บอกครับ ไปละครับน้าอันสวัสดีครับ
ขอบใจหลายๆ โชคดีโชคดี เดินทางกลับบ้านดีๆเด้อล่ะ ขับรถอย่าซิ่งหลายเด้อล่ะ
ครับน้าอันสวัสดีครับ
ปลอดภัยปลอดภัยครับ
ดังใบตองบ้านป่า พลัดถิ่นมาเป็นใบตองกรุง ห่อแรงงานมาจากบ้านทุ่งฝากคนตึกสูงจ้างไว้ใช้สอย อาศัย ข้าวแกง เป็นข้าวแลงในห้องน้อยน้อย ยามแลงแสงตะเวนคลอยคิดฮอดคนคอยอยู่ทางบ้านเฮา ป่านนี้คนทางบ้าน ผมแสงจันทร์อุ่นพออยู่ไหม ห่วงจน อดวันบ่ได้ ดังใบตองไกวยามต้องลมหนาว อดทน สาคร หนี้สินผลัดผ่อนยังบ่บางเบา ต่อสัญญา อีกหนึ่งลมหนาวให้พรุ่งนี้เช้า หยัดยืนสู้ต่อ คิดฮอดพื้นนายามฟ้าอุ้มฝนลุ่มน้ำของเฮา คนจนต่อจว ได้ใส่ กางเกงยีนบ่เคยลืมกลิ่นดินนาดอกนอ กราบวอนขอพรให้แม่พ่อ อยู่ดีมีแหงคอยลูกขึ้นเมือ ดังใบตองบ้านป่า พลัดถิ่นมาเป็นใบตองกรุง อยากหวนคืนสู่บ้านทุ่งเป็นใบตองกุ้ง บอกลำรอเรือ เมื่อหมด ภาระ บนเส้นทางของคนขายเหงื่อ ชีวิต จากนั้นที่เหลือขอสร้างทำเพื่อคนที่เฮาฮัก
ต้นลูกรัก รออีกแน่เด้อลูก พอสิฟ้าวเก็บเงินให้ได้หลายๆแล้วสิกลับไปหา รอพอแน่เด้อ ให้ตั้งใจเรียนแล้วก็อย่าดื้อกับแม่เด้อล่ะ พ่อฮักบักหลาหลายๆเด้อ
คิดฮอดพื้นนายามฟ้าอุ้มฝน ลุ่มน้ำของเฮาคนจนโตจะวอ ได้ ใส่ กางเกงยีน บ่เคยลืมกลิ่นดินนาดอกนอ กราบมอนขอพรให้แม่พ่อ อยู่ดีมีแหงคอยลูกขึ้นเมือ ดังใบตองบ้านป่า พลัดถิ่นมาเป็นใบตองกรุง อยากหวนคืนสู่บ้านทุ่งเป็นใบตองกุ้ง บอกลำรอเรือ เมื่อหมด ภาระ บนเส้นทางของคนขายเหงื่อ ชีวิต จากนั้นที่เหลือขอสร้างทำเพื่อคนที่เฮาฮัก
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มที่นี่ใช่โรงสีเฮียหมูไหมจ๊ะ
ครับ
พอจะรู้จักผู้ชายที่ชื่ออั๋นบ้างไหม
อืม อ๋อหูจักอยู่ครับ เราหน้าเป็นอหย่างกับหน้าหลับ
อันนี้เป็นเมียเขาจ้ะนี่เป็นลูกชายเขาพอดีว่าเพิ่งมาจากบ้านนอกจะมาเยี่ยมพี่อั๋นแกนะจ๊ะ
หน้ามากก็ดีแหละครับ ตอนเนี้ยนะอันเราป่วยหนัก อยู่โรงพยาบาลได้3-4 มื้อแล้ว เราฝากอันนี้ไว้ให้ครับ ฝากไปดูแลเราเด้อ
แม่ พ่อสิเป็นหยังบ่ครับ ต้นอยากเจอพ่อ
ใจนะ
อ่ะ